สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านพบกับครูน้อยบอนสีใน อี พี ที่หกสิบ อี พี นี้ครูน้อยจะมีชมพูทวีปสวยๆนะคะ มาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ อันนี้ อันนี้ดูชมพูทวีปนะคะ อันนี้ครูน้อยเลี้ยงในถุงอบค่ะ ชมพูทวีปมีทั้งแบบป้ายแล้วก็ไม่ป้ายนะคะ แล้วก็มีแบบป้ายน้อยป้ายมาก เนี่ย อย่างลักษณะนี้น่าจะเป็นชมพูทวีปที่มีป้ายป้ายมากด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้ป้ายไม่มากแต่ก็สวยนะคะ นี่ยังกัดสีไม่เต็มที่ ถึงจะป้ายน้อยแต่ถ้ากัดสีเต็มที่จะสวยนะคะ อ่ะ ส่วนต้นนี้ป้ายมากค่ะ อ่ะ ก่อนที่จะรับชมนะคะ คุณน้อยจะให้ดูบอนสีที่คุณน้อยปาดจอมนะคะ ปาดจอมแล้วก็เอา เอาต้นจอมไปปลูก แล้วก็เอา อ่า ชิ้นของชมพูทวีปนะคะ มาฝังไว้ในนี้ คุณน้อยไม่ได้ผ่าหัวนะคะ คุณน้อยตัดจอมออก แล้วก็เอาจอมไปปลูก แล้วส่วนตรงเนื้อของ เอ่อ บอนสี คุณน้อยก็จะมาฝังในกระถางนี้นะคะ โดยที่ดินก็เป็นดินปลูกธรรมดา เพียงแต่ว่าเราไม่ได้แช่น้ำ คุณน้อยรดน้ำจนชุ่ม แล้วก็เอาหัวของบอนสีที่เราปาดจอมน่ะ มาฝังไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาแก้วครอบไว้แบบนี้นะคะ เนี่ย พอดีมันมี คุณน้อยตัดเป็นสองชิ้นนะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่ คุณน้อยใส่ไว้ในกระถางนี้ ส่วนอันนี้ชิ้นเล็ก ชิ้นเล็ก ทั้งสองกระถางนะคะ คุณน้อย เอา เอา เอาชิ้นผ่ามาวางไว้นะคะ แล้วคุณน้อยก็เอาแก้วครอบไว้ เนี่ย เอา เอาฝาขวดครอบไว้แบบนี้นะคะ ไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ เพียงแต่ว่าคุณน้อยวางในตู้อบ ไม่ ไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ เนี่ย คุณน้อยเพิ่งมารดน้ำตอนที่ต้นมันงอกมาแล้ว แต่ก็ไม่ได้แช่ ไม่ได้ใช้กระถางแช่น้ำนะคะ อย่างต้นนี้เหมือนกัน ต้นนี้คุณน้อยเอาแก้วออกนานแล้ว เพราะว่าต้นมันสูงดัน ดันขวดน้ำออกมานะคะ แล้วจะมีแทง แทงหน่อออกมาสามต้นนะคะ แต่ก็จะแทงมาอีกนะคะ นี่ยังแทงไม่หมด นึกถึงที่เป็นแว่นนะคะ บอนสีที่เราหั่นเป็นแว่น เวลาบอนสีงอกก็จะงอกตามรอบๆหัวของบอนสีเลยก็จะได้หลายต้น ข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือบอนสีที่เกิดมาใหม่เนี่ยจะกัดสีเหมือนแม่เลย แต่ถ้าเราผ่าชิ้นเราจะได้เยอะ แต่บอนสีที่เกิดมาใหม่ก็จะเป็นเบบีเล็กๆ กว่าจะกัดสีก็นานนะคะ แต่ก็ได้เยอะได้จำนวนเยอะมีทั้งข้อดีข้อเสีย ส่วนอันนี้ข้อดีคือแทงยอดออกมาใหม่หรือแทงต้นออกมาใหม่นี่จะกัดสีทันทีเลย แต่จะได้จำนวนน้อย มันน่าจะได้ไม่ถึงสิบต้น ต้นนี้สามแล้ว ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง คุณน้อยทำหลาย หลายชนิดนะคะ อย่างต้นนี้ก็ทำ แต่ต้นนี้จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร แต่ทำวิธีการเดียว วิธีการเดียวกัน คือเอาต้นจอมไปปลูก แล้วก็เอา เอาหัวมาฝังไว้อย่างนี้ แล้วก็เอาแก้วครอบ เนี่ยแก้วครอบแบบนี้ แต่ทีนี้ต้นไม้สูงแล้ว ครูน้อยก็เลยเอาแก้วออก ต้นนี้ยังเล็กอยู่ ครูน้อยครอบไว้ก่อน ครูน้อยไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ ดู ดูดิน อันนี้เพิ่งมารดน้ำตอนที่ต้นใหญ่แล้ว แต่ไม่ได้แช่น้ำนะคะ ปล่อยไว้อย่างนี้เลย แต่วางไว้ที่ตู้อบนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบวิธีการทำแบบนี้ คราวหน้าครูน้อยจะมาทำให้ดูนะคะ ว่าครูน้อยทำแบบไหน แล้วใช้เวลานานขนาดไหนนะคะ อันนี้ใช้เวลาครูน้อยไม่ได้จดบันทึก อันนี้ต้องขอโทษที อ่ะ อ่ะทีนี้วันนี้ครูน้อยจะมีบอนสีชมพูทวีปนะคะ บางต้นอาจจะป้ายน้อย บางต้นอาจจะป้ายมาก ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกเอานะคะ อ่ะครูน้อยมีมาแบ่งปันหกกระถางนะคะ อันนี้เป็นกระถางห้านิ้วค่ะ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ อ่ะ ต้นนี้ก็น่าจะป้ายเยอะอยู่นะคะ เนี่ย เพียงแต่ว่ายังไม่โตเต็มที่ ครูน้อยแบ่งปันร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สูงคืบกว่านะคะ เนี่ย เนี่ย ชมพูทวีปถึงแม้จะป้ายน้อยนะคะ แต่ก็กัดสีนะคะ ตอนเล็กๆครูน้อยก็เลี้ยงปกตินะคะ เนี่ยพอโตขึ้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าป้ายเยอะก็จะกัดสีแบบนี้เลย ก็คล้ายๆชายชลนั่นแหละ ป้ายมากป้ายน้อย แต่ก็สวยนะคะ เสน่ห์ของชมพูทวีปนี่ เพื่อนๆลองไปดูใน YouTube Short ที่ครูน้อยทำนะคะ เนี่ย บอนสีชมพูทวีปสวยมาก เวลาเลี้ยงในถุงอบจะสวยนะคะ แต่อย่าโดนแดดเยอะนะคะ ของครูน้อยเลี้ยงใส่ถุงอบไว้แล้วก็วางใต้ต้นไม้ไม่ค่อยโดนแดดจะกัดสีสวย ครูน้อยเคยเลี้ยงในตู้อบ ครูน้อยว่ากัดสีไม่สวยนะคะ พอสวยแล้วเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวครูน้อยจะเอามาไว้นอกตู้อบแล้วนะคะ เนี่ย ครูน้อยจะใช้ถุงไว้สำหรับใส่ต้นอื่นต้นเล็กๆนะคะ ตอนนี้ครูน้อยว่ากัดสีสวยแล้ว อ่ะ นี่ต้นที่หนึ่งนะคะ ใครที่โทรมาก่อนก็ได้จองก่อนนะคะ ว่าจะรับต้นไหน อันนี้ใบที่กำลังจะกางนะคะ เนี่ย ป้ายสวยนะคะ ชมพูทวีป อ่ะ ต่อไปต้นที่สอง ต้นจะพอๆกันหมดนะคะ ต้นนี้น่าจะป้ายเยอะ ดูใบแรกๆนะคะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยใบแรกยังไม่ทิ้งใบเลย อันนี้กระถางที่สอง ครูน้อยจะไม่สลับป้ายนะคะ ใครโทรมาก่อน ทักมาก่อนก็ได้เลือกก่อนนะคะ อันนี้คือกระถางที่สองค่ะ กระถางที่สอง อันนี้กระถางหกนิ้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาถ้าเพื่อนยังไม่รับครูน้อยก็จะเปลี่ยนเป็นกระถางหกให้เท่ากันหมดเลย พอเปลี่ยนกระถางแล้วเพราะนี่ดินนานแล้วยังไม่ได้เปลี่ยน แต่ถ้าเพื่อนจะรับเลยครูน้อยยังไม่เปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวต้นจะโทรม แต่ถ้าครูน้อยให้เวลาสักอาทิตย์หนึ่ง ภายในหนึ่งอาทิตย์ ถ้ามีเพื่อนๆ จองมาครูน้อยก็จะส่งให้แบบนี้เพื่อนๆไปเปลี่ยนเป็นกระถางแปดได้เลยนะคะ แต่ถ้าหลังจากหนึ่งอาทิตย์ครูน้อยจะเปลี่ยนกระถาง หากเพื่อนๆจะรับก็ต้องรอให้ รากเกาะดินดีๆก่อนนะคะ อันนี้นะคะ กระถางที่สองชมพูทวีป หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปกระถางที่สาม นี่ดูป้ายนะคะ เนี่ย เนี่ยป้าย ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เนี่ย ไปเลี้ยงอีกสักหน่อยป้ายสวยเลยนะคะ เนี่ย เหมือนชายชลนั่นแหละ ป้ายสวย หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ นี่คือกระถางที่สาม เพื่อนๆสามารถไปเปลี่ยนเป็นกระถางแปดได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆรับไปนี่ ไปวางแช่น้ำทิ้งไว้ในร่มสักอาทิตย์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเปลี่ยนกระถาง ให้บอนสีปรับสภาพ ภูมิอากาศก็คือสถานที่ใหม่ๆก่อน ก็เหมือนคนน่ะ ไปอยู่ต่างที่ต่างแดนก็ต้องปรับสภาพก่อนนะคะ ต่อไปกระถางที่ กระถางที่สี่ค่ะ เนี่ยกระถางที่สี่ดูรากงอกแล้ว ถ้าสมมุติว่ารากงอกทะลุก้นกระถางนี่ เวลาเราเปลี่ยนกระถางนะคะ จะโตเร็วมากเลยค่ะ เพราะว่าบอนสีโตเต็มที่ต้องการอาหารแล้ว นี่นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ป้ายนะคะเนี่ย หลายๆคนที่โทรมาถามว่ามีชมพูทวีปไหม อย่าลืมมาดูคลิปนี้นะคะ ครูน้อยมีน้อยนะคะ ที่ครูน้อย นำบอนสีมาวันละนิดวันละหน่อย เพราะว่าบอนสีโตไม่ทันค่ะ ครูน้อยก็จะเลือกพยายามเลือกต้นที่โตๆมาแบ่งปันเพื่อนๆก่อน ต้นเล็กๆก็เลี้ยงไว้ก่อน บำรุงไว้ก่อน นี่นะคะ ขอรับรองเลยค่ะ สวยทุกต้นค่ะ เนี่ย ป้าย ชมพูทวีปนี่เสน่ห์ชมพูทวีปสวยนะคะ ใครชอบสีออกบานเย็นชมพูเนี่ย ต้องนี่เลยค่ะ ชมพูทวีป สี่ต่อไปต้นที่ห้า เมื่อกี้ครูน้อยบอกว่ามีหกต้น มีห้าต้นนะคะ อีกต้นหนึ่งเล็กไปครูน้อยก็เลยยังไม่เอามา อันนี้นะคะ นี่ดูป้ายนะคะเนี่ย ถ้าป้ายแบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ยังไงก็ต้องป้าย แต่ก็จะมีชมพูทวีปที่ลุ้นป้ายนะคะ ครูน้อยก็เคยซื้อมาเหมือนกัน ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้ว ครูน้อยก็ไม่ค่อยสนใจถ้ามันไม่ป้าย แต่แต่จะว่าไปต้นไม้ที่ลุ้นป้ายน่ะ ครูน้อยซื้อพรเจ้าสัวมาตอนเล็กๆ ลุ้นป้าย ตอนนี้โตแล้วป้ายเฉยเลยค่ะ แล้วป้ายสวยด้วยป้ายเหลืองเลยสวยนะคะ ครูน้อยเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปเมื่อวาน เปลี่ยนเป็นกระถางสิบ เดี๋ยวถ้าโตแล้วครูน้อยจะเอาถ่ายมาให้ดูนะคะ ว่าพรเจ้าสัวสวยขนาดไหน น้อยมีต้นเล็กๆด้วยนะคะ อ่านี่นะคะ กระถางที่ห้าค่ะ อ่ะต่อไป ครูน้อยมีธาตุบางแก้วมาด้วยค่ะวันนี้ ธาตุบางแก้วกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว เนี่ยกำลังแทงยอดใหม่ใบใหญ่มากนะคะ ธาตุบางแก้วเลี้ยงง่ายค่ะ ดูครูน้อยเลี้ยงนะคะเนี่ย นี่ครูน้อยยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะเนี่ย เป็นกระถางแปดเนี่ยใบ ใบใหญ่มาก ธาตุบางแก้วเป็นไม้ที่ โอ้ช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแม่พันธุ์นะคะ หลักแสนเลยนะคะ เนี่ยถ้าต้นขนาดเนี้ย หลายหมื่นเลยนะคะเนี่ย แต่ครูน้อยก็รับมาในราคาหลักพันค่ะ แต่เวลาจำหน่าย เวลามาแบ่งแบ่งหลักร้อยค่ะ เพราะว่าฝ่าต้นไม้ของเราจะโตราคามันก็ตกลงไปแล้ว แต่ความสวยไม่ตกนะคะ จะบอกให้ว่าธาตุบางแก้วนี่เลี้ยงง่ายมาก เลี้ยงนอกตู้ได้สบาย ต้นนี้ครูน้อยเลี้ยงนอกตู้นะคะ เอามาถ่ายมาให้ดูเฉยๆ เอามาวางดูให้ดูเฉยๆ เนี่ย ใบใหญ่มากแล้วโตเร็ว แทงหน่อเร็ว เนี่ยอีกสักเดือนสองเดือนเนี่ยเปลี่ยนเป็นกระถางแปดเป็นกระถางสิบได้เลยค่ะ โตเร็วมาก ครูน้อยแบ่งปัน ร้อยแปดสิบบาทนะคะ เนี่ยร้อยแปดสิบบาท ถ้าสมมุติว่าไม่มีใครรับ ครูน้อยเปลี่ยนเป็นกระถางแปดแล้วครูน้อยไม่แบ่งนะคะ เพราะว่าค่าขนส่งก็แพงแล้วก็แพ็คยากด้วย นี่นะคะธาตุบางแก้ว วันนี้มีมาต้นเดียวนะคะ อ่ะต่อไปศิลาหุ้มทองค่ะ อ่ะศิลาหุ้มทองอ่ะดู ครูน้อยเปลี่ยนเป็นกระถางสิบนะคะเนี่ยศิลาหุ้มทอง ต้นนี้ก็เลี้ยงนอกตู้เหมือนกันค่ะ อันนี้เอามาวางให้ดูเฉยๆ ต้นใหญ่มากเลยเนี่ย เนี่ยน่าจะแทงดอก อันนี้กระถางสิบนะคะ ศิลาหุ้มทองกับธาตุบางแก้วเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายเหมือนกันเลยค่ะ โตเร็ว แล้วก็ทนทาน เพราะใบแข็ง ใบแข็งแรงไม่บอบบาง จะโดนแดดโดนอะไรก็ไม่เป็นไร อันนี้ครูน้อยเลี้ยงนอกตู้นะคะ ส่วนต้นนี้ครูน้อย ครูน้อยเคยโพสต์ขายต้นนี้ร้อยยี่สิบบาท ไม่มีใครรับ ครูน้อยเลยเอามาเปลี่ยนในกระถางแปดต้นเดียวนะคะ เนี่ยดู แทงหน่อ แทงยอดมาเต็มเลยค่ะ ตอนนี้มีลูกเต็มเลย จากที่ครูน้อยโพสต์ขายร้อยยี่สิบบาทไม่มีใครรับ เนี่ยแค่ไม่นานนะคะ เนี่ย เนี่ยแตกกอเต็มเลยเนี่ย สามารถไปเปลี่ยนเป็นกระถางสิบ สามารถแยกหน่อออกมาได้อีกเลยนะคะ เนี่ย อันนี้คือศิลาหุ้มทองค่ะ สวยนะคะ อ่ะวันนี้ครูน้อยมีกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วมาแบ่งค่ะ ร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันค่ะ ราคาเท่ากับธาตุบางแก้ว ครูน้อยให้เวลาอาทิตย์เดียวนะคะ หลังจากหนึ่งอาทิตย์ถ้าเพื่อนๆทักมานี่ครูน้อยไม่แบ่งแล้วนะคะ เพราะว่าครูน้อยจะใส่กระถางแปดแบบนี้แล้ว ถ้าใส่กระถางแปดแบบนี้แล้วครูน้อยไม่ ไม่ไม่ส่งนะคะ เพราะว่าครูน้อยยังไม่เคยแบ่งปัน ไอ้บอนสีกระถางแปดนิ้ว เพราะมันจะหนักค่าขนส่งก็แพงนะคะ ครูน้อยคิดค่า ค่าส่งนะคะห้าสิบบาท แต่จริงๆเนี่ย ครูน้อยส่งนะคะยังต่ำสุดคือหกสิบห้าบาท เพราะฉะนั้นครูน้อยก็ออกเองอีกสิบห้าบาท หรือถ้าต้นใหญ่ๆกระถางใหญ่ๆครูน้อยส่งแปดสิบห้าครูน้อยก็ออกเองอีกสามสิบห้าบาท เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือค่าบอนสีไม่กี่บาทนะคะ เพราะฉะนั้น กระถางใหญ่ๆครูน้อยก็จะ ไม่แบ่งนะคะ ครูน้อยคิดว่าครูน้อยแบ่งบอนสีราคาถูกแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าหากค่าขนส่งแล้วก็เหลือไม่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ต้นใหญ่ต้นใหญ่กว่าธาตุบางแก้วนะคะ สูงเกินไม้บรรทัดค่ะ อันนี้หากเพื่อนๆรับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ มีต้นเดียวเหมือนกัน อ่ะ พอดี หันหลังไปเห็นชายชนต้นนี้ ชายชนต้นนี้มีหัวด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ในกระถางหกนิ้ว อันนี้พิเศษหากเพื่อนๆรับครูน้อยจะเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ให้ไปเปลี่ยนเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เพื่อนๆรับไปแล้ว ไปวางโชว์ได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางรอให้โตกว่านี้หน่อยแล้วค่อยไปเปลี่ยนกระถางสิบครูน้อยจะเปลี่ยนเป็นกระถางแปดไปให้นะคะ ตอนนี้ครูน้อย แบ่งห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะ ครูน้อยส่งให้ฟรี โดยจะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เป็นกระถางแปด กระถางแปดแบบนี้นะคะ เนี่ย ครูน้อยแบ่งปันให้นี่กำลังแทงยอดใหม่ ยอดใหม่นี่แดงแป๊ดเลยนะคะ แล้วก็มีหัวด้วยเนี่ยเนี่ย สามารถ เลี้ยงอีกสักพักหนึ่งสามารถไปผ่าหัวได้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่ผ่าหัวนะคะ ไปใส่กระถางใหญ่ก็จะแทงหน่อออกมา เพื่อนๆก็สามารถ แยกหน่อมาได้นะคะ นี่นะคะเนี่ย ป้ายทุกใบนะคะ เนี่ย อันนี้ชายชนต้นใหญ่นะคะ ของครูน้อยมีเยอะก็เลยเออจะแบ่งต้นใหญ่ไป ขี้เกียจเปลี่ยนกระถางเพราะว่ามันมีหลายต้นแล้ว ต้นใหญ่ๆ นี่นะคะ ป้ายทุกใบเลย อันนี้คือ ใบใบใหม่นะคะ ส่วนอันนี้คือยอดล่าสุด อย่าลืมนะคะ ต้นนี้คุ้มเลยเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ ครูน้อยส่งให้ฟรีเลย เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เรียบร้อยไปถึงไปตั้งโชว์ได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรอีกนะคะ ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงนอกตู้ หน้านี้อากาศดีเลี้ยงไอ้ไม่ไปไม่จำเป็นต้องเลี้ยงในตู้นะคะ เนี่ยช่วงนี้อากาศชุ่มชื้น สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้สบายเลย แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวนี่ค่อยว่ากันใหม่ว่าจะเอายังไง หาตู้มาหรือจะใส่ถุง บอนสีที่ทิ้งใบนะคะ ในช่วงหน้าแล้งเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าบอนสีจะจะลงหัว แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากให้ทิ้งใบ อยากดูความสวยอาจจะหาถุงแบบนี้ เนี่ย หาถุงแบบนี้แล้วก็กะละมังแบบนี้ แล้วก็แช่น้ำไว้ในนี้นะคะ ให้ผ่านช่วงหน้าหนาวไปแล้ว แล้วเพื่อนๆค่อยออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ หรือจะเป็นบอนสีต้นเล็กๆก็สามารถไปใส่ได้ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าต้นใหญ่มากๆ เพื่อนๆก็อาจจะใช้ตะกร้าใหญ่ก็ได้นะคะ ครูน้อยว่าเขามีขายนะ กระโจม กระโจมสำหรับเลี้ยงบอนสีนะ คุณน้อย ครูน้อยเคยเห็นราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าเราทำเองเนี่ย กะละมังแค่ยี่สิบ ยี่สิบบาท เอาถุง ถุงใบหนึ่งไม่ถึงสิบบาทอย่างเงี้ย สามารถทำได้เองเลยค่ะ ครูน้อยก็ทำเองนะคะเนี่ย ทำแบบไม่สวยหรอก ทำตามภาษาน่ะ หาครีมมา ซื้อไอ้ที่เจาะ เจาะรูกะละมัง ซื้อร้าน ดี ไอ วาย ไม่กี่บาท แล้วก็ซื้อลวดมา ครูน้อยทำเองเลยค่ะเนี่ยเนี่ย แล้วก็ซื้อถุง ถุง ที่แมคโครก็มีขาย หรือครูน้อยขี้เกียจไป ครูน้อยก็สั่งจากเน็ตมาให้เขามาส่ง นี่นะคะ ก็ทำเองหมดเลย อย่าลืมนะคะ ต้นนี้มีต้นเดียวนะคะ ต้นใหญ่ปกติครูน้อยไม่ จะไม่แบ่งต้นใหญ่นะคะ แต่ต้นนี้ถ้าเพื่อนๆรับ ครูน้อยก็ส่งต้นเดียวก็ง่ายนะคะ เนี่ย อาจจะส่งใส่ตะกร้าไป ต้นไม้จะได้ไม่บอบช้ำ ส่งตะกร้าส่งตะกร้านี่นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ ไม่รวมตะกร้า ค่าส่งนะคะ เฉพาะค่าส่ง ถ้าส่งแต่ตะกร้า ครูน้อยดูก่อนว่าจะส่งแบบไหน อ่า ถ้าใครรับ อย่าลืมทักมานะคะ สำหรับบอนสีต้นละ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ครูน้อยคิดค่าส่ง ห้าสิบบาทนะคะ เพื่อนๆจะรับกี่กระถางก็ได้ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครรับสองกระถาง ครูน้อยจะแถมน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปให้ด้วยค่ะ แต่ก่อนถ้ารับสามกระถางครูน้อยถึงรับ อันนี้ครูน้อยให้สองกระถางนะคะ ถ้าใครรับสองกระถางครูน้อยจะแบ่งบอนสีไอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปให้สามร้อยห้าสิบมลนะคะ เอาไปบำรุงบอนสีนี่นะคะ อ่ะ อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆทักมานะคะ ถ้าช้าจะหมดก่อนนะคะ ส่วนต้นอื่นครูน้อยก็มีแต่ยังไม่โต ให้โตก่อนแล้วครูน้อยจะมาแบ่งใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ ที่แวะมาชม สวัสดีค่ะ